สวัสดีค่ะ พบกับเราช่องพลายหนุ่มสุรินทร์สีดอท่าตูมนะคะ ก็วันนี้เราจะพามาดู
พบกันตอนเย็นครับจะให้กินน้ำแล้ว
ใช่ค่ะ สวัสดีตอนเย็นนะคะ ก็ให้เจ้าขนตางอนของเรากินน้ำนะคะ ก็วันนี้นะคะ อัปเดตอาการลูกชายจะตกมันไหมคุณพ่อ
โอ้ยลูกมาเปิดแล้ว
คุณพ่อบอก
ดำปีแล้วนี่
คุณพ่อบอกว่ารูที่แก้มเปิดแล้วนะคะ <laughs> ก็คุณพ่อจะอัดให้ตกมันนะคะ นี่เลยนะคะอุ้ยดูหูเขา อาการจะตกมันแล้ว ดีใจไหมพี่หนุ่ม น่าคุณพ่อบอกว่ารูเปิดแรงแล้วนะคะ ก็
นี่มามาดูตรงนี้นี่
มี มีการออกออกน้ำมันที่แก้มเนาะเมื่อวานเนาะคุณพ่อเนาะออก วันเว้นวันนะคะ หยุดวันหนึ่งออกวันหนึ่งนะคะ คุณพ่ออยากอัดให้ออกนะคะ เพราะว่า อาการแบบนี้นะคะ อันตรายนะคะ เดี๋ยวออกเดี๋ยวหยุดนะคะ ก็อยากให้พี่หนุ่มนะคะ ได้ออก น้ำมันนะคะนี่ ฝั่งฝั่งฝั่งตรงข้ามนี้
เนี่ย
นะคะ
เว้น
โอ้รูใหญ่มากเลยค่ะแม่แม่คะเดี๋ยวซูมให้ดู
ดำหมดแล้วนี่วันนี้เบ็ดไปเหรอ
ดำหมดแล้วนะคะ ดูไหมคะอู้ดูรูพี่หนุ่มนะคะ
เออ
ออกแรงมากๆเลยนะคะ
เอา ด้วยจูด้วย
อุ้ย อาจูออกค่ะที่ห้าโผล่ด้วยนะคะ ลูกของเรานะคะ นี่ หนุ่มครับ สวัสดีแม่แม่หน่อยลูกแล
ครับก่อนเล้ย
ว
ครับสวย
ครับ
ครับ
หันหน้ามาทางนี้หน่อย
มามาตรงนี้เป็นไรมาบนสูงดีดิบนมือ มือบนสูง action ดีๆมามาเป็นมาเป็นมามาบนสูงเอา
ครับ
เอาบนสูงดิเอา
สวัสดีนี่นะคะ
action ดีๆสวย สวยครับ
ครับโอ้ยโยกด้วยนะคะ
เอาโยกไป เอาเออ
ก็วันนี้นะคะมา ช่วงเย็นนะคะ มาอัปเดตอาการลูกชายให้ให้ดูนะคะ ก็ คุณพ่อบอกว่า <laughs> รูออกใหญ่มากๆเลยนะคะ ก็พ่อควานจะ อัดนะคะ อัดให้พี่หนุ่มได้ตกมันนะคะ ก็มารอลุ้นกันนะคะว่า จะตกไหมนะคะ ก็ตก ออกวันเว้นวันนะคะ ออกแล้วก็หยุดออกแล้วก็หยุดนะคะ เป็นวันเว้นวันนะคะ พ่อควานก็ ออกวันเว้นวันนะคะพ่อควานก็อยากให้พี่หนุ่มนะคะ ออกนะคะ ออกให้ให้ตกมันนะคะ <laughs> ก็ บำรุงเต็มที่เลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็น ต้นไม้นะคะ ต้นไม้หรือว่าหญ้านะคะ ให้ลูกๆของเรานะคะ ทานได้เต็มที่เลยนะคะ สับปะรดด้วยนะคะ ต้นสับปะรดนะคะ ครบห้าหมู่นะคะ ก็ มีต้นไม้วันนี้คุณพ่อก็ตัดกิ่งไม้แล้วก็ต้น ต้นกล้วยนะคะ อัดให้ลูกชายของเรานะคะ ออกนะคะ เพราะว่าถ้าแบบนี้ก็อันตรายเนาะคุณพ่อเนาะ
ได้
ออกออกหยุดหยุดออกออกหยุดหยุดแบบนี้อันตรายนะคะ ก็คุณพ่อก็เลยอยากให้พี่หนุ่มนะคะ ได้ตกมันนะ ให้ออกน้ำมันเลยนะคะ เรามารอลุ้นว่าลูกรักของเรานะคะ จะตกไหมเนาะนะคะ <laughs> เห็นดูกระทำตาเปรียบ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 นะคะ กินเยอะค่ะ เดี๋ยวนี้พี่หนุ่มของเราอุ้ยทาน ยาได้เยอะมากๆเลยนะคะ ตั้งแต่หายท้องมานะคะโอ้ยดูนะคะ ดูลูกกินนะคะ ตอนกลางคืนนี่ไม่เหลือเลยนะคะ ต้นนะคะ กินหมดเลยนะคะ โอ้ดูตัวพี่หนุ่มนะคะ โอ้นี่ขนาดท่ากินหญ้าดูนะอุ้ย โอ้โหนี่สุดยอดเลยนะคะ ลูกรักของเรานะคะ ก็ มารอลุ้นอีกทีหนึ่งนะคะ ว่าลูกของเราจะตกมันไหมนะคะ คุณพ่อก็อยากให้ตกมันนะคะ ให้อยากให้พี่หนุ่มเนี่ยข้างข้างที่แม่ควานถ่ายเนี่ยนะคะ ออกออกรูรูใหญ่มากๆเลยนะคะ แล้วแม่ควานให้ดูนะคะ
เปิดรูดำแล้วนี่
อืม เห็นไหมคะรูก็ดำด้วยนะคะ นี่ฝั่งนู้นนะคะ นี่หันหน้าเข้าหากล้องซะด้วย ดูดูดูนะคะ <laughs> ก็จะกินจะกิน ใบก่อนนะคะ กินสีเขียวๆก่อนนะคะ ลูกเรานะคะ ต้นกินทีหลังนะคะอุ้ยร้องขอทั้งวันเลยนะคะ วันนี้เห็นหน้าเป็นไม่ได้เลยนะคะ พี่หนุ่มของเรานะคะ สวัสดีกินตลอดเลยนะคะโอ้ ตั้งแต่หายท้องมานี่กินได้เยอะนะคะ ต้นไม้ก็กินเนาะพ่อเนาะ คุณพ่อก็ตัดต้นโพนะคะ ต้นโพก็คือร่วงใบแล้วนะคะ พี่หนุ่มของเราทานได้เยอะนะคะ ตอนกลางคืนนี้คุณพ่อจะโยนเป็นพวกกิ่งไม้ให้นะคะ อุ้ย หมดเกลี้ยงเลยนะคะ หมดเลยนะคะ กินดีมากๆเลยนะคะ กินได้เยอะนะคะ ลูกหลักของเรานะคะ ตั้งแต่หายท้องมานะคะ ก็ อัดเต็มที่เลยนะคะ ก็ได้เปลี่ยนอาหารเรื่อยๆด้วยแหละค่ะ ไหนจะเป็นกิ่งไม้นะคะ ต้นหญ้านะคะ แล้วบวกกับเราขายผลไม้ออนไลน์นะคะ ได้กินแบบว่ากินของหวานด้วยนะคะ ก็ช่วงนี้เรา เรายังไม่ได้แปลงอ้อยเนาะคุณพ่อเนาะ ก็คือเราหาหาแล้วนะคะ เหลือ เหลือแต่ว่าเอา คะแนนไปจ่ายเขาเนาะ คุณพ่อไปดูแล้วใช่ไหมคะ
ดูมาแล้วครับ
ไปดูมาแล้วนะคะ ห้าพันคะแนนนะคะ ก็คือเราจะ
เอ๊ะ
เราจะซื้อ
วัดจุฬานี่นะ
เราจะซื้อหนึ่งแปลงนะคะ หนึ่งแปลงเพื่อที่จะ บำรุงให้ลูกของเรา เต็มที่เลยนะคะ ทั้งสามหนุ่มเรานะคะ ก็วันนี้ก็ยามเย็นนะคะ ก็ เพิ่งไปตัดหญ้ามานะคะ ก็ ตัดมาเสร็จก็มาให้กินน้ำนะคะ วันนี้ก็อาบน้ำตอนเที่ยงนะคะ ไม่ได้ถ่ายคลิปให้ชมนะคะ นี่นะคะ หล่อมากๆเลยนะคะ สุดหล่อของเรานะคะ ยามเย็นนะคะ พี่โกโก้นะคะก็ตอนเย็นนะคะ ควานก็ได้ตัดหญ้ามานะคะ ให้กินน้ำนะคะ สามหนุ่มของเรานะคะอู้ พี่โก้ของเรานะคะ ตัวสูงใหญ่ยาวนะคะ ดูท่ากินน้ำพี่โก้นะอุ้ยสวัสดีอีกแล้วนุ่น จะขอกินอะไรดีแท้พี่หนุ่ม เห็นไม่ได้เลยนะคะสวัสดีอย่างเดียวเลยนะคะ ควานเลก็ทำความสะอาดให้เจ้าโก้นะคะก็เพิ่งไปตัดหญ้ามานะคะไปตัดหญ้ามาเสร็จแล้วก็ให้น้ำนะคะให้ให้น้ำทำความสะอาดนะคะ ก็จะเป็นแบบนี้ทุกๆวันนะคะชีวิตควานช้างนะคะตัดหญ้านะคะแล้วก็ทำความสะอาดเช้าเย็นนะคะให้น้ำนะคะ ก็กวาดที่หลับที่นอนนะคะให้เขาสะอาดสะอาดนะคะ ดูพี่โก้ท่าพี่โก้กินน้ำนะคะเท่มากๆเลยนะคะ นี่เลยนะคะ ก็ยามเย็นนะคะเย็นสบายนะคะ นี่เล่นน้ำด้วยเล่นน้ำโชว์ด้วยนะคะ ดูนะคะหุ่นพี่โก้นี่โอ้ สูงใหญ่ยาวมากขาใหญ่มากๆเลยนะคะเอา โก้ครับ
ครับก่อนครับสวยๆครับตามลง
ตามลง
ขาตามลงสวยัสวยขาหน่อยไหม
คร บให้หน่อย
สวยคร
ครั
บั
บให้รางวัลหน่อยพ่อให้รางวัลหน่อยคุณพ่อทิพย์ก็ต้องผ่านด่านนะคะนี่นะคะเป็นเป็นอาหารบำรุงของคุณตานะคะก็ผ่านด่านพี่หนุ่มแล้วนะคะขอสวัสดีเมื่อกี้นะนี่ก็เป็นของพี่โก้นะคะให้รางวัลสวัสดีก่อน
ตามลง
ขาด้วย
ตามลงขาหน่อยไหม ตาม
ครับ
ตามลง
ครับนี่ <laughs> นะคะเออให้อาหารก่อนนะคะผ่านด่านนะคะ เป็นอาหารของคนป่วยลูกวันนี้นะคะ ผ่านด่านแล้วนะคะ <laughs> ก็เราให้หัวอาหารเป็นหัวอาหารเม็ดนะคะ ให้คุณตานะคะผสมกล้วยผสมลังนะคะ นู่นคุณตาของเราก็อยู่นู่นนะคะเอาไว้ตรงนี้แหละไว้ป้อนตรงนี้นะคะพ่อควานทีบก็ จะไปพาคุณตามานะคะนู่นคุณตาผูกอยู่นู่นนะคะ นี่นะคะ ดูพี่โก้นะคะโอ้ย โก้ครับ นี่ นี่ ได้กิน <laughs> ได้กินอาหารคุณตานะคะอร่อยมากๆเลยนะเป็นหัวอาหารนะคะหัวอาหารผสมกล้วยผสมข้าวนะคะข้าวข้าวสวยของเรานะคะ ให้คุณตานะคะได้ทานนะคะ นี่เลยนะคะก็ควานก็ทำความสะอาดนะคะทำความสะอาดเพิ่งไปตัดหญ้ามานะไปตัดหญ้ามาให้ลูกๆของเรานะคะ ก็เดี๋ยวก็ คุณตาก็จะคุณพ่อทีบก็พาคุณตาเข้าที่นอนนะคะ เดี๋ยวก็รอดูคุณตานะคะคุณตาก็อาการดีขึ้นแล้วนะจ๊ะแต่เพียงแต่ว่าทานหญ้ายังไม่ค่อยได้เต็มที่นะคะทานหญ้าได้ไม่ค่อยเต็มที่นะคะก็ให้กิน พวกแตงนะคะ แตงกวานะคะ กล้วยนะคะ แล้วก็หัวอาหารนะคะ ก็ให้คุณตาได้ทานนะคะ ก็บวกกับ การที่คุณตาเหนื่อยนะ เหนื่อยนอนติดนะคะ ก็ยังทานอาหารไม่ได้มากเท่าไหร่นะคะ ทานได้แต่ไม่เยอะนะคะ คุณตาก็เข้าที่นอนแล้วนะคะ แม่แม่ขาวันนี้นะคะ อาการโดยรวมก็ดีขึ้นแล้วนะคะ เพียงแต่ทานหญ้าได้ไม่เต็มที่นะคะ คุณตาของเรานะคะ นี่เลยนะคะ วันนี้ก็เข้าที่นอนนะคะ นี่นะคะ นี่นะคะ ก็คุณตาของเราก็ดีขึ้นแล้วนะคะ ก็อัปเดตอาการคุณตาด้วยนะคะ ตอนเช้าเราก็พาคุณตาออกไปผูกนะคะ ใต้ร่มไม้นะคะ ไม่กล้าเอาไปผูกไกลจากบ้านแล้วนะคะ กลัวคุณตาแอบหลับอีกนะคะ ก็ดีขึ้นแล้วนะคะ เพียงแต่ทานหญ้ายังไม่เต็มที่นะคะ ก็สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะคะ ฝากกดไลค์กดติดตามคลิปต่อไปด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ